สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวแป๋มคนโก้จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพามากินผลไม้จ้า สิพามาชมผลไม้บ่ได้พามากินดอกจ้า อ่าชมก่อนเนาะ ชมก่อนแล้วค่อยกินเนาะค่ะเนาะ อ่า รู้สึกว่าง่วงแล้วก็อยากกินผลไม้นะคะ หาวิตามินใส่ตัวเองก่อนนะคะ กล้วยนะคะ แล้วก็ส้มนะคะ ส้มเช้งนะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะ มะม่วง มะม่วง มะม่วงไม่ได้ปลูกเองนะคะ มะม่วงซื้อเองค่ะ ซื้อเองทั้งหมดเลยนะคะ เลิกงานแล้วก็เข้าไปซื้อเองทั้งหมดเลยนะคะ ก็ขับรถมาก็รู้สึกว่าง่วงๆวันนี้ไม่รอดแน่ๆเลยนะคะ ก็เลยนะคะแวะนะคะ แวะซื้อผลไม้นะคะ ก็ได้กล้วยมาหวีหนึ่งนะคะ ห้าหกลูกนะคะ แล้วก็มะม่วงได้มาสองลูกนะคะ แล้วก็ส้มเช้งได้มาถุงนะคะ เข่งหนึ่งนะคะ เข่งหนึ่งก็คือถุงหนึ่งนะคะ ถุงใหญ่หนึ่งนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวมาชิมกันค่ะว่าจะอร่อยไหม กินกล้วยค่ะ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง กินกล้วย อืม กล้วยหอมนะคะ กล้วยหอม อืม ผมเพิ่นเกิดใหม่จ้ะพี่น้อง อันสัญลักษณ์ค่ะสีดีดี อืม นะคะ อืมแซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บ อืม มาถึงมะม่วงจ้ะ อืม ออกเปรี้ยวนิดนึง แก้ตาใส อันนี้ได้บักม่วง บี โอ เพิ่นได้ค่ะ เพราะว่าบักม่วงธรรมดา มันเละค่ะพี่น้องจ้าแซ่บจ้ะแซ่บ อืม อืม ชิมบักสมซาพี่น้องมาเนี่ย อืมเปรี้ยว ว้า อือแกงง่วงพี่น้องจ้า อืม มะม่วงอร่อยจ้ะ กล้วยเหลืออยู่สองชิ้นจ้ะ อืม โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับสาวแป๋มคนโก้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย